สวัสดีค่ะ ต่อไปทาสีอายแชโดว์ก่อนทาสีดวงตานะคะให้รองแป้งฝุ่นใต้ตา เวลาอายแชโดว์ร่วงมันจะได้ไม่เกาะบริเวณใต้ตาค่ะหากนักเรียนไม่รองแบบนี้นะคะทาสีตาเนี่ยทาเพลินอายแชโดว์ร่วงมันจะปัดไม่ออกค่ะนักเรียนที่มาเรียนนะคะจะได้อายแชโดว์หกสีถาดนี้แจกให้กลับไปบ้านเลยค่ะ แต่งสามปีก็ไม่หมดนะคะเริ่มต้นใช้แปรงเบอร์หนึ่งแตะสีช่องที่หนึ่งความง่ายคือแปรงของอาจารย์จะพิมพ์ชื่อไว้แล้วว่าอายแชโดว์เบอร์หนึ่งสีก็จะมีชื่อพิมพ์ไว้ให้ง่ายๆค่ะแปรงเบอร์หนึ่งแตะสีช่องที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งคือทาใต้คิ้ว ต่อไปเปลี่ยนแปรงเป็นเบอร์สองใช้แปรงเบอร์สองแตะสีช่องที่สองนะคะอุ้ยง่ายมากอาจารย์คิดหลักสูตรให้นักเรียนเนี่ยจำง่ายแล้วทำตามได้ง่ายตำแหน่งการลงคือบริเวณเบ้าตาให้เป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะแตะสีให้เยอะไปก่อนไม่ต้องกลัวเข้มเผื่อระหว่างวันค่ะมันจะจืดลงเรื่อยๆนะคะ สีที่สองนี้ให้ลงเป็นรูปโค้งครึ่งวงกลมความสูงประมาณรอยพับตาค่ะ ใครที่ว่าหนังตายับย่นนะคะควรดึงคิ้วให้ดึงตรงคิ้วพอดีนะคะอย่าดึงที่หน้าผากหากดึงหน้าผากเดี๋ยวหน้าผากจะย่นค่ะให้ดึงตรงขนคิ้วขึ้นแล้วหนังตาคุณจะเรียบขึ้น
Okay.
ให้เป็นรูปโค้งแบบนี้นะคะเป็นรูปโค้งครึ่งวงกลมนะคะจากนั้นค่ะเกลี่ยให้สีมันฟุ้งกระจายขึ้นมา เวลาเกลี่ยนี้ไม่ต้องจุ่มสีเพิ่มแล้วนะคะ สีอายแชโดว์ที่สวยจะต้องไม่เป็นก้อนไม่เป็นขอบไม่เป็นคราบเกลี่ยเบาๆค่ะเกลี่ยซ้ายขวาไปมาเบาๆให้มันฟุ้งกระจายขึ้นมาค่ะบริเวณหางตาพยายามยกขึ้นแบบนี้นะคะยกขึ้นสี่สิบห้าองศา
Okay.
แล้วใช้แปรงเบอร์สองนะแตะสีที่สองทาบริเวณขอบตาล่างได้ด้วยค่ะ ขอบตาล่างเวลาทากระจกยกสูงๆนะฮะก้มหน้าลงนิดนึงใต้ตาจะได้ตึงแบบนี้นะคะ ต่อไปสีที่สามเราก็ใช้แปรงเบอร์สามแปรงทุกอันจะมีชื่อพิมพ์ไว้ให้นะคะสีทุกสีจะมีชื่อพิมพ์ไว้ให้ค่ะสีเบอร์สามช่องนี้นะคะทาจากหางตา เกลี่ยเข้าเข้าเข้ามาเพียงครึ่งตาค่ะต่อไปแตะสีเบอร์สามสีเดิมทาจากหางตาเกลี่ยขึ้นขึ้นขึ้นให้เป็นรูปตัว
Okay.
V นี่คือขั้นตอนของการคัดเบ้า V shape ค่ะการคัดเบ้าท่องสองคำนี้นะคะหนึ่งเกลี่ยเข้าสองเกลี่ยขึ้นหนึ่งเกลี่ยเข้าสองเกลี่ยขึ้นเข้าขึ้นเข้าขึ้น จากนั้นนะคะเราใช้แปรงอันที่สี่ แปรงอันนี้จะพิมพ์ว่า Eyeshadow Blending นะคะใช้แปรงเบอร์สี่นะคะแตะสีช่องที่สี่ค่ะแปรง Eyeshadow Blending แล้วมาเกลี่ยมาระบายซ้ำให้สีตามีความ perfect ก็คือละมุนเรียบเนียนไม่เป็นก้อนแปรงอันนี้นะคะใช้เกลี่ยจุดที่ไม่เรียบค่ะพอเกลี่ยปุ๊บสีตาก็จะเรียบเนียนสวยค่ะต่อไปใช้แปรงเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะคะแตะสีช่องที่หนึ่งช่องแรกค่ะ ตำแหน่งการทาคือจากหัวตาเกลี่ยมาครึ่งตา ใครที่ลงไปแล้วสีไม่เรียบเป็นก้อนเนื่องจากหนังตาคุณมีความยับย่นนะคะสามารถใช้นิ้วช่วยได้ค่ะ และใช้แปรงเบอร์หนึ่งแตะสีขาวลงหัวตาล่างด้วย ต่อไปคือไม้ตายของเรานะคะ shimmer กากเพชรลงตัวนี้รับรองว่าสวยที่สุดสวยในซอยสวยที่สุดในงานแน่นอนนะคะหลังจากที่ปาด shimmer ที่หลังมือแล้วให้เอานิ้วแตะก่อนให้ shimmer กระจายตัว ตำแหน่งการลงคือหัวตาค่ะเกลี่ยลงไปจากหัวตามาครึ่งตา เวลาโดนแสงตกกระทบเปล่งประกายระยิบระยับโดดเด่นเล่นไฟขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปเขียนขอบตานะคะเอานิ้วดึงคิ้วหรือดึงตรงหนังตาเลยก็ได้นะคะแล้วระบายไล่จากหางตาไปหัวตาค่ะ ลองดึงสองนิ้วดูจะตึงมากขึ้นเลยค่ะ เน้นความเข้มที่หางตานะคะหัวตาไม่ต้องลงเยอะค่ะดัดขนตาปัดมัคคาร่าและติดขนตาปลอมค่ะ ขนตาปลอมนะคะ เชิญชมการวางค่ะ หนึ่งคือให้วางทับบนขนตาจริง หลายคนไปเสยขึ้นอย่างนี้มันจะชนขนตาจริงก็เลยใส่ไม่เข้านะคะลองฝึกดูใหม่นะคะให้วางทับบนขนตาจริงแบบนี้ค่ะ อ่ะอันนี้คือแหนบติดกาวมันเกิดขึ้นได้นะคะเช็ดปลายแหนบใหม่อ่าพยายามทากาวอย่าให้โดนแหนบอย่าให้กาวโดนเส้นขนตาปลอมด้วยนะฮะ
Okay.
ให้ทากาวบริเวณขอบเท่านั้น อ่ะตรงกลางก่อนนะคะ มาที่หางค่ะ เรียบร้อยแล้วใช้แหนบหรือนิ้วจับดันเข้าไปซ้ำๆหากไม่ดันแบบนี้นะคะเดี๋ยวมันจะเด้งหลุดค่ะ หลังจากติดเสร็จแล้วปรับความเด้งด้วยนะคะให้ดันบริเวณหางตาเป็นพิเศษหางตาได้เด้งสวยแก้ตาตกให้เราได้ค่ะต่อไปขอบตาล่างนะคะใช้แปรงอายไลเนอร์แตะสีเบอร์หกค่ะ แล้วลงบริเวณขอบตาล่าง เกลี่ยจากหางตามาครึ่งตา ตาสวยแล้วนะคะ ไม่ได้ยากนะลองฝึกดูนะ หากทำไม่ได้ก็มาหาอาจารย์ค่ะ เราเปิดสอนทั้งประเทศเลยค่ะ มาที่คิ้วเลยนะคะ ใต้กล่องอายแชโดว์พิมพ์ไว้ให้แล้วนะคะว่าตาแต่งอย่างไร คิ้วแต่งอย่างไรนะคะ หัวคิ้วใช้สีช่องที่ห้าช่องนี้สวยนะคะ ได้หัวคิ้วที่ดูสีนุ่มละมุนไม่เข้มเกินไป การวัดทรงคิ้วนะคะ ทบทวนค่ะหนึ่งคือหัวคิ้ว ให้วัดจากปีกจมูกผ่านหัวตาขึ้นมา นี่คือหัวคิ้ว สองจุดโก่ง วัดจากขอบตา ขอบตาตรงขึ้นมา นี่คือจุดโก่งนะคะ และความยาวคิ้ว วัดจากปีกจมูกผ่านหางตาขึ้นมา นี่คือความยาวคิ้ว แล้วหางคิ้วอย่าให้ตกนะคะ ให้หางคิ้วเฉียงไปยังใบหูด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วจะไม่ตกค่ะ ใช้สีอายแชโดว์ช่องที่ห้าหรือน้ำตาลประกายทอง ระบายจากหัวคิ้วมาตรงกลางค่ะ ใช้แปรง eyebrow ปลายตัดเฉียงนะคะ ต่อไปแตะสีช่องที่หกค่ะ ลงบริเวณหางคิ้วค่ะ แปรงปลายตัดเฉียงนะคะ ออกแบบมาให้รับกับทรงโก่งของคิ้วได้ดีมากค่ะ ส่วนจุดที่ขนคิ้วน้อยหรือคิ้วด้วนอย่างฝั่งนี้นะคะ วัดจากปีกจมูกผ่านหางตา ต้องเติมนิดนึงค่ะ เติมกับดินสอได้ค่ะ หากอยากดูหน้าเด็กนะคะ คิ้วอย่าให้เข้มเกินค่ะ เราจบท้ายคิ้วโดยการใช้มัสคาร่า ปัดเซตขนคิ้ว และเปลี่ยนสีคิ้วให้ซอฟต์ลงอ่อนลงค่ะ สวยไหมสวยไหมสวยหรือยังคะ จบท้ายด้วยการทาปากค่ะ อยากสวย อยากแต่งหน้าเป็น แก้จุดบกพร่อง มาหาอาจารย์ปิงปองค่ะ